เติมน้ำบ่
น้ำกินบอกเด้อ
น้ำกิน โอ้เสียงแคนละมวนแท้ เอาน้ำใหม่เราไปไปด้าน
โอละนอ
มาฟังลำพี่น้องบ้านสาวจันทร์ค่ะพี่น้อง นี่หมอลำเก่าโบราณพี่น้องก็ลำจังสิล่ะลำใส่เตียงจังสิล่ะ นี่ อันนี้หมอลำเพชรราชจากขอนแก่นจ้ะ
บางหนึ่งอันนี้หมอลำผู้ชายไหวคู่ไปแล้วสาวหมอลำก็เลยสิบว่าบัดสิว่าว่าบ่อนใด ว่าไม่ไม่ไอ้แก้มไอ้ไม่ไม่แก้มหมอลำปังปอนเจ้าเป็นสีไม่ไม่สมัยนี้สมัยใหม่สมัยจรวดสมัยดาวเทียมสมัยย่านอพอลโลไปชมเบิงดวงจันทร์เก็บเอาของสำคัญเก็บเอาหินลงมาตรวจ สมัยโอสมัยวัดสมัยงอพ่อโชพวกผู้ชายเมื่อโตซุ่มผู้ยิ่งน้ามือเก่ง ซุ่มผู้ใส่นี่เบงเบงเห็นแต่มันคาเกินเสียแต่เงินคาเขาบาเขาห้องเสียคาหมองหูหนังบ่เห็นมันเหลือหยังพ่อแปรอยากให้มันตายภาคแม่ผู้ชาย บา อันนี้ยังบ่ท่านลง
เอาบ่ตั้งบ่
บ่สิว่าว่าบนใดบนว่า
แม่บ้านไหนล่ะเนาะ
ว่าองค์ตรงและแก้มให้องค์ตรงเจ้าอย่าเบาขี้องค์ตาหนากะบ่เหลียวเบาอีหยังว่าปานผู้ยิ่งเกี้ยวเข้าบาเอาฝรั่งเนี่ยเพิ่นอุกเพิ่นอ่างนี่มันบ่ได้เลียเว้าซ้ำซักซ้ำเสียหูบนั่นสันนี่
ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่คอมเมนต์มาด้วยค่ะ
สาวหมอลำเพชรลาคอยบ่เงินดีๆมีปากให้เว้าไป แนวนิสัยสันดานยันแต่คนเขาได้เลื่อนคอยบ่เตือนดอกไฟแหล่ไฟเขียวเว้าเข้ามาตั้งเหี่ยวเตียวเข้ามาตั้งโกรธพวกผู้ชายมันตายย้อนหยังหัวจักบ่ละปาหมอลำตายย้อนบอนโตดโยดบ่เห็นมันมุมไปใส
แจกจ้างจ้างพี่น้อง
ขั้นว่ามาอยากจกอะไรปะฝ่าดึงเอาป่าเข่งคำตำเขาในหูดังไงมันกลเคขังไตลง
สาวน้อยดาวเรืองพี่น้อง ลำแบบแบบโบราณพี่น้อง
หาน นี่ก็พอท่านลงมาสิลงลงมันใดละพันว่า แม่งไอ้แม่งแม่งเงินแมงสาบไตอยู่เป็นยาบยาบไม่น้ำแผ่นน้ำฝาแม่งตอมหูตอมตานี่แมงว่านแมงวี
เสียงดีเสียงเพราะทั้งสอง จ้าหมอแค้นกะจีครับ
แมงกินน้ำกุจีในเฮากินกะได้แมงอยู่น้ำกาบไม้แมงงอดดอดอหางงองอดำดำเอาต่อทำบักหมอลำอย่าต่อทำบักหมอแค้น
ขอบคุณคุณ สักกลินสืบสุวรรณบอก
นั่น
อย่าหลงห้องไว้พอ
คุณพร
มึงตาย บ่บ่
ขอบคุณคุณอารยาครับ
ม่วนม่วนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องทักทายยังมาแรงเด้อ
โอ้ ละน้อ
ม่วนบ่พอจะภาพ เอิ้น <laughs> พอจะภาพพี่น้อง พอจะภาพที่นี่จ้างเองเบิ่งเองพุ่นท้องกระทิมแล้วสุดกระทิมแล้ว
ละพอบอกว่าจักอย่างจักเข้มเหมยพอหุ่นจักหอดมาสมปาหน่อยมันท่านปีน และเมียนว่าคุณยายคะนี่ละเจ้าเขาอาเพชรลานี่ละเจ้าพวกเขาอาเพชรลาลำกะดี พ่อฟังกระบอกไว้ปานมาพันไผ่ลำทากะลำมาหวดใส่ไผ่ลำทาลำมาหวดใส่บ่อสะเทือนดอกอ้ายใจน้องดังหินยางให้ปีละพีกแม่มากลางสาวความนางขเสียสาภาพละแผ่นตำลาไว้กันเนื้อเรือไตพวกเคยไปเหยียบยำเนื้อเรือไตพวกเคยไปเหยียบยำสาวหมอลำเลินลำเขายันตัวแดนผู้ตัวแกก็มีซื้อปากกดเพจชาน้ำโยลาวาเป็นน้ำมื่นเดินลำหลอกกระทำน้องทางกลเดินลำหลอกกระทำน้องทางกลเมืองอุบลบอนบ้านคนหนูทั่วกันลูกล่างนั่นกะเทียตำดำเขียนผิดแต่เป็นหมอลำหมอลำซื้อเสียงบ่เพียงฟ้าพันลาหน้านี่ละแม่นตามแล้วก็ไก่ก่อนย้อนกะขอกะเพี้ยนหมูเจ้าลงป่าก็สุคนเริ่มแลกต้นละบ้านเกิดเมืองนอนบอนที่นั่งเคยเน่าดินเดิมด่าเขาน้องบัวบ้านนี่ละเด้อหมูเจ้าให้จงจำโจดเจอนี่ละคือบอนยางละปิ่นบ้านบอนเน่าตำบนเกินในไส้มุ่นบอกเจ้าว่าคุณแม่จะเล่ไล่ก่อนแกนคำนี่จังหวัดเบิกไป บอกไปซาสยายตามเรื่องยาที่เครื่องเดือฐานะจันลำบอกปากเป็นหมอลำนั่นหน้าบ่ท่านได้ซื้อเสียงพอแม่เลี้ยงให้เป็นลูกเจ้านางอากิโปเย็นปากกะเย็นในนางส่วนหน่อยวาสนาของคอยของคอยไปคนพ้อยต่อยตำคิดนั้นแล้วคิดอยากเป็นหมอลำย่ำมือแรงแลเศร้าได้ซึมไม่ความเหงาจมมสามจังพระนอนั้นจะไปเข้าอยู่นาฏศิลป์เรียนนันเดอร์อายุกาลาศิลป์เทียนผงทั้งผุนพ่อแม่ลงทุนไหนพ่อแม่ลงทุนไหน ทุนไหนไปเรียนลำฟ้อนแล้วสมนันละสมหัวใจคักแล้วจะเดินดันต่อไป สมนันละสมหัวใจคักแล้วจะเดินดันต่อมาหานันเด้อคู่สอนนันปะผู้ใดสาลำดีนี่ละอยู่ในอีสานหนึ่งเดียวท่อนั่นคืออาจารย์บุญช่วงนามสกุลเด่นดวงที่คนเมาคนว่าเป็นนั่นแหละคู่พุ่มปัญญาอยู่ไก่ฟ้ายังจะเดินดันบ่ถึงหยิบผู้หนึ่งนี่ก็อยู่ฝากเบิ่งแถวเขตเมืองกสินทินนันเด้อไปทินไดโนเสาร์เขาป่าหน้าเยี่ยมเปียบก็เยี่ยมแม่กากมันหน้าท่านว่าแม่เกสรสุนำนั่นข้าไปพ้นเมาสั่งสอนป้อนเขานำมาเลี้ยงดูสู่นางผู้ทางธรรมดีก็บอกให้มีทำสัวบอกให้มัวมองไม่กิเลสใดมากีเป็นหมอลำชั้นดีลำไม่จุดบงศิลปะสั่งแต่บุญบอกให้พูดไปหาแม่คู่สอนผู้นั้นละผู้มันเป็นลำก่อนละสั่งสอนดียามเปียบก็ยำแม่กับมาเรียนเหน่านำเพิ่นเมืองนั่นลาละอุดรฟังยังจะเดินดันต่อไปแม่เข็มพรจากพ่อนอนั้นได้พาไปยกขันคู่เป็นนั่นเด้อพระบุญของหนุ่มมาเรียนคู่นำเจ้าคนทั้งสาถึงว่าพระคู่สอนดีเก่งเองอันหนึ่งคนกระซาเพียงเก่งมาดีแท้เก่งลายเมืองอุดรเขตไข่ไผ่กระซาทั้งเลือลำนั้นเด้อนั่นเด้อลำบ่มีไผคือฟอนบ่มีไผคือไผคือกระจือจำเอาไว้ เอาไว้ในแดนไทยเฮานี่ก็มีแต่คนลือซาลำเอกโทจะตะว่ากระแตกชันแยกกายมาท่าแข่งลำแน่นั่นแล้วสว่างจิตบอกซ้ำนับสกุลเสื้อหงเป็นนั่นเด้อผู้ลงสั่งสอนและอ่านก่อนวันมาเปิดตามาเดิมเอามาสอนมาแต่งทั้งบทบานเด้อละกันซาแดดทำนองมาเสียงเลี้ยงป้อนย่ำย่อนอ่อนเดียวเรียนจบแล้วจังได้เป็นหมอลำน้ำนั่นหลามาทำของหนูกะจังสู้เอาไว้เพลชาลาพระธาตุขามแกนเด้อนี่ละแม่นบอกให้ไปไก่น้ำตามบาลูกพระธาตุเด้อปัจจยาลองเอวลำผู้ผู้คำเหนือเกียรติเจสาภาบิดาหมอลำผู้นำความรู้ความรู้พระบรมครูเขาสิกอเอามาบาหลวงปู่เด้อแม่ป้าอยู่วินท่านสั่งสอนปันทุกคนละยืนป้อนความสุขอันนั้นลาตะไลพ่อยถูกบอกให้มีมาไก่สัพพโลกาไก่กะแนวใดไก่ห่างทั้งนั้นลาปัญญามากล้วนว่าคนย่องว่าดีเป็นหมอลำนั้นลาให้มีใจจุงเพียงระดับสูงเพียงปะปะยานี่ว่าดีส่วนว่าบิดานั้นนี่คุณพ่อสายยน
นายปังปอนผลิต สวัสดีค่ะปังปอนน้อยดาวเหนือกับ ปังปอนน้อยดาวเหนือจ้ะ เพื่อนจ้างกับจ้างได้พี่น้อง แต่ย่างการฟังแต่คุณหมอ ภาพความ สู้กันฟังพี่น้อง
มารดานางคุณแม่คำพายาสุลืมเด้อเจ้านามสกุลนิสีชัยบอกเงาบอกเงาเดิมเดิมเงาละสีชัยนั่นว่าอยู่บ้านโคกสังอายุบ้านหนองนั่นว่านั่นว่าหนองบัวบานพุ่นกาคนเมาซากัน
มวนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ข่อยฟังเป็นแล้วเฒ่าแล้วมัน จะเป็นหมอลำผม ตั้งแต่ยัง พี่น้องได้มาแบบได้ก็
ซากันเด้อคนเมาซากั
ได้ มันนี่ก็จ้างได้จ้ะ
น
งานหน่อยงานใหญ่แปลงเลยพี่น้อง โอ้มักนี่มักทาล่ำเนาะ ทาเรากันเด้อ เราจะมาทาล่ำเรา ทาล่ำงามเด้
เอาละขึ้นบนเวทีจังสีว่าละแรกแหกมันยกอ่อย่อคู่แล้วแล้วหมอลำผู้ชายเพิ่นว่าไปแล้วขึ้นมาบนเวทีไหวจังสีมงคลเก่าอย่างสะกอนตามลำดับลำดาอย่างที่หนึ่งไหวแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่เป็นตนเข้าในศาสนาตรัสรู้วิชาดับขันกิเลสผู้ตั้งแต่ต้นเหตุจนกระทั่งถึงปลายพวกคุณตาคุณยายคงสิรู้ดีตัวอย่างที่สองไหวพระธรรมคำสอนสิ่งบ่ไงทำสัวคัด